เฮ้ยคนแก๊งนี้เยอะนะเนี่ยลง
ดีครับแดดดี้เก้ารัฐครับ
มึงอาจจะโดนเก็บก็ได้มึงอาจจะโดนเก็บก็ได้นะบอล
มึงมาเปิดดิบอล
ว่าไงนะพี่ตี ถ้ามันกล้าเก็บก็ให้มันลองดิลง
ไม่ มึงมึงไปตบ dg มาแล้วใช่ไหมบอล ได้มาสองล้านเด
ผมไปเอามาสองล้านครับใช่ครับ
อ่า อ่าแจ๋ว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 
ตอนแรกผมกำลังจะไปกระทืบเรดริปเปอร์แต่เรดริปเปอร์ผมถามมันว่ามันพร้อมตีไหมมันบอกว่ามันเล่าแบบ
เก็บตังค์ดิมึงเก็บตังค์ดิบอลมึงเก็บตังค์ดิไอ้โง่
สารพัดให้ผมอะ มันจะตีเอาง่ายเวลาผมมี story ผมมันให้เอาเงินแดงไปให้มันมันจะค้าอะไรให้ฟรีหมดเลยครับ
ไม่มึงต้องไปเก็บตังค์มันอย่างโง่บอล
โอ้โห
สวัสดีครับลุง
ผมเก็บตังค์เลยเหรอ
อาทิตย์ละล้านก็ได้ควายเศษเงิน มันจ่ายได้อยู่แล้วมึงก็ได้เงินเนี่ยอาทิตย์ละล้าน หนึ่งเดือนเท่ากับมึงได้สี่ล้านฟรีเว้ยอย่าฉลาด
ปลาใหญ่กินปลาเล็กอะลุง
เออไปเลี้ยวไปเลลิเปอร์ เดี๋ยวกูพาไป
ฮะ อ่าได้ครับลุง
มึงโชว์บอลมึงต้องโชว์
ผมอยากกินปลาใหญ่กินปลาเล็กอยู่พอดีเลยจริงๆผมจะตีแล้วเมื่อวานอะ
ตอนเนี้ยแก๊งอะ แก๊งมันตอนนี้มันดีเว้ยจะเข้าออกแก๊งตอนไหนก็ได้ไอ้เหี้ยแค่ตีนั่นอะเสียเงินล้านหนึ่งอะ
ตี เนี่ยครับลงบัตรของนั่นอะ
หนึ่งเดือนสี่ล้านแล้วกูเก็บประมาณแปดแก๊งอะมึงดูดิจะเท่าไหร่
โอ้ยลุงรถคันหนึ่งเลยนะ
แต่ว่าถ้าเขา ถ้าเขารวมกันมากระทืบกูก็
ไปเด็ แต่ใครมันจะไปกล้าลงถ้ามันเอาเอาโค่นลุงไม่เจ๊งอ่ะไม่ไม่ปิดฝาโลงอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าถ้าสมมติอะมันปิดฝาโลงพวกกูอะสมมติอะอะ
อ่าลุงอันนั้นอันนั้นลุงก็สวยจริงไงลุง
เออไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่าปิดฝาโลงกูไปเลยอะปิดแบบปิดยาวไปเลยอะทำไงอะ ไอ้เหี้ย
อุตรดิตถ์อ่ะ
อยากถึงเวลานั้นสักวันว่ะบอลจริงๆนะพูดจริงเลยไม่ได้กลัวนะ อยากให้มีอ่ะ
แวะมาต่อ
อยากให้มันเกิด
มันไม่มี
ตัง
ขึ้น
หรอกลุง
ให้ไอแก่
จริงๆอ่ะ
เป็นใครก็กลัวตีลงไปลงมาเอาคืนก็เละอีกอ่ะ
ไม่ถ้ามันปิดได้อ่ะเอามึงลองคิดสภาพดิสมมติถ้ามันปิดได้อ่ะ
ถ้ากลัวลุงเกิดใหม่ไงลุงกลัวลุงเกิดใหม่มาอีกรอบนึงไง เจ เค อ่ะ แล้วมันจะทำมันทำได้นะสามแก๊งนี่ เจ เค ครับนี่ละมั้งลุง
ใช่
มันเอาอ่ะตีแบบจริงจังอ่ะ ผมไม่ได้ว่าลุงกากนะเนี้ยแต่ถ้าลุงรวมคนเยอะๆอ่ะ
แต่กู ไม่แต่กูมีพันธมิตรใจมอนเฮดอยู่ไง
แต่ลงสุดท้ายลงลงลงด้วยกันใช่ไหมเราแต่ลำเดียวกันอะ
ใช่ ใช่
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน โง่
ผมไม่ไม่ซ่อมไม่เปลืองเราประหยัดหน่อยดิ แต่ใจคนยังว่าอ่ะ บ้านเลดิเปอร์ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมลุง
มันจะดับไอ้โง่เอ้ย
ใช่ใช่ข้างหน้า
ไปพี่ตีพี่ตีพี่ตีไม่หายโกรธผมไปแล้วนะ
อะไรอ่ะมันกดมึงเรื่องอะไรอ่ะ
พี่โกรธผมเรื่องต้นกัญชา
อ๋อไอ้ที่มึงถ่าย
แต่เขาโกรธผมเลยแหละ
Photoshop มาเหรอ
ผมไม่ได้ Photoshop ลงรูปจริงเขาหาว่าผมแบบหลอกเขาเนี่ย
ทำไมมึงจะส่งกัญชาให้ตีเหรอ
ใช่ผมส่งรูปไปให้เขาดูก่อนต้นสูงสองเมตรอะ
ยาวอ่ะไอ้เหี้ย
แต่เขางอนผมเลยอะลุง
อยู่โรงงาน
งอนจริงแหละ
จัดไปบอลจัดไปโชว์ไป
อ่ะสวัสดีครับเรดิเปอร์
สี่เดือนนน
เหรอ ได้ยินบ้างเนี่ย
นี่ใครอ่ะเลดแฮร์เหรอ
สวัสดีครับ
เออหัวหน้าแก๊งอยู่ไหมหัวหน้าแก๊งอยู่ไหม
อยู่ครับข้างบน เรียกให้ครับ
เออมีอะไรได้หน่อยได้ไหมครับสักนิดนึง
ไอ้ปีเตอร์ไอ้
วันถ้าถ้ามันตึงใส่มึงหยุดก่อนเลยนะบอลนะโอเคปะ
ไอ้แบ็คอยู่ไหนวะไอ้ยูกิไอ้โจ
บอล
มันไม่มีตึงหรอกลุงมีแต่ผมเนี่ยตึง
อ่า อ่าโอเค อ่าถ้ามึงพร้อมมีเรื่องกับมันก็ได้
ไอ้แบ็ค ไอ้คุยคุยดิ
ไม่ตีมันหรอกสภาพมัน
ครับนี่ครับคนนี้เลยครับเนี่ย
ผมหัวหน้าแก๊ง
ว่าไงครับ
หัวกระต่ายเนี่ยหัวกระต่ายเนี่ย
อยู่ไหน
ว่าว่าไงครับว่าไงครับ
วันนี้ผมมาจะมาคุยเจรจาเรื่องปลาฉลามครับกับปลาซิวอ่ะ เป็นปลาฉลามคุณเป็นปลาซิว ผมขอเก็บคุณอาทิตย์ละล้านได้ไหม นี่คือจริงๆผมอันนี้ผมพูดตรงๆนะจริงๆผมกะจะมากระทืบแก๊งคุณว่าอดีตแล้วแก๊งคุณเคยทำกับผมมาเยอะ คุณอยู่ด้วยหรือเปล่าครับในเหตุการณ์อ่ะ
ไม่ได้อยู่ครับผม
ผมมาถามที่ผมมาถามซื้อบ้านแล้วแม่งกระทืบผมเลยอะครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ครับผม
ฝั่งแค้นฝั่งหุ่นเลยเด็ แต่คือตอนนี้ผมต้องการเก็บเงินหนึ่งล้านทุกอาทิตย์กับคุณ แต่ผมไม่มีอะไรให้นะ
ผมต้อง อ่าไม่แต่ผมต้องจ่าย เจ เค อยู่แล้วครับผม อ่าให้พี่สมอะครับสองล้านนะครับผม
ก็เนี่ยผม ก็นี่ไงผมผมเก็บผมเก็บคดีนี่ไงคดีแบบอดีตเก่าไงเลยจะให้ผมกระทืบก่อนล่ะผมถึงจะจ่าย
อ้าว
ก็คือผมจะเก็บไปเรื่อยอาทิตย์ละล้านหรือถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณก็ มาเอาคืนแค่นั้นเองง่ายๆครับผมไม่ตีแต่ว่าเก็บแค่เก็บตังค์อาทิตย์ละล้านเสร็จเงินเองนะผมว่า
ไม่แต่เรื่องนั้นมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันก็คุยจบไปแล้วนะครับเรื่องเรื่องนั้นเรื่องเก่าอะครับ
เรื่องนั้นมันเคลียร์จบแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมแค้นฝังหุ่นไงครับ แค้นฝังหุ่นไง
แต่ตอนนั้นแม่ตอนนั้นตอนนั้นที่เห็นมีที่ผมอันเนี้ยเขาเล่าให้ฟังมานะอ่าพวกผมก็เรียก
แล้วก็
คุณแค่ล้านเดียวเองนะครับแบบ ล้านล้านห้ามั้งถ้าจำไม่ผิด
แต่ตอนนั้นพวกผมก็เจ๊งแบบเจ๊งเลยนะครับผมตอนนั้นนะพวกผมก็เจ๊งเลยผมก็ไม่ได้อยากจะเลยคุณไม่ได้อยากตีคุณนะ
นั่นแหละนั่นแหละคนคนเก่าก็ไม่ได้อยู่ตั้งเยอะแล้วครับผม
แต่มันก็ยังเป็นเรลิเปอร์ไงผมก็เนี่ยผมก็รู้จักกับแก๊งคุณหลายคนนะแก๊งผมก็สนิทกับแก๊งคุณหลายคน
ก็นั่นแหละ
ไม่ได้อยากจะตีพวกคุณไง
ไอบอลถอดถอดหน้ากากดิเดี๋ยวเขาไม่กลัว
อืมอ่ะ
<laughs> พี่พุ่งปากดำ
ใช่ไหมครับทีละล้านเอง
เมงพี่เมงปากดำ
<laughs> พี่ปากดำ
ตอนนี้ผมไม่มีครับผม
อาทิตย์อาทิตย์ละล้านมันเยอะไปไหมอะ
อ่าใช่ไหม
แล้วริปเปอร์ครับถามหน่อยครับอยู่ภายใต้จักรพรรดิอ่า เจ เค เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับผมคุยกับพี่สมเรียบร้อยแล้วครับผมว่า
เย
ส่งต้องส่งพี่สม
สลุงลุงก็เพิ่งรู้ใช่ปะ
ได้
เอ่อเพิ่งคุยกับลุงไปเมื่อวงเมื่อกี้นะครับว่าเออลุงเขามาเก็บสวยผมก็ว่าต้องจ่ายพี่สมไปอะครับ
เออ
ได้คุณจ่าย เจ เค อยู่เหรอครับ
เฮ้ยไอหน้าที่เฮี้ยนี้เราคุมเรา
ใช่ใช่ครับผม ต้องจ่ายเจ เคอยู่แล้วครับผม
มันเราต้องทำอะไรบ้างวะกูลืม
ถ้างั้นผมไม่เอาตัดตังล้านหนึ่งผมขออย่างอื่นแทนได้ไหม
อะไรวะไอเต๋
protect เรื่องเลขจบครับลุง
ขออะไรครับผม
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไอ ไอสูตรสูตรครึ่งหนึ่งที่เป็นสีดำอ่ะเปลี่ยนออกได้ไหมครับเป็นสีอื่นแทนได้ไหม
อันนี้ผมก็ขอ เจ เค เรียบร้อยแล้วครับผมขอ เจเค
เจ เค
ขอซาเวดเรียบร้อยแล้วครับผม
J ที่เป็นสีดำไม่ใช่สีแดงนะซาเวจเกี่ยวอะไรกับสีดำ
ใช่ ไม่ผมขอซาเวดว่าขอสีแดงครึ่งหนึ่งแล้วก็สีดำผมก็ขอลุงก่อนก่อนจะใส่ก่อนจะลงผมก็ขอลุงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับฟังสีแดงซาเวจ
อ๋อเหรอครับสีดำอ่ะเหรอครับ
ใช่ใช่ครับขอลุงผมไม่ได้ลงลงแบบลงเลยอ่ะผมขออนุญาตลุง
ใช่ครับ
ไม่แต่
บอลเหมือน
เรียบร้อยแล้ว
แต่แต่แต่ขอลุงแต่ขอลุงลุงให้แต่ผมไม่ให้ได้ไหม
terrorist terrorist
โอเคอะแต่ผมไม่โอเคอะ
อันนี้ ก็อันนี้อยู่ที่ลุงเลยครับผมขอลุงไปแล้วอะครับ
อยู่ที่คุณลุงได้ไงก็อยู่ที่คุณกับผมอะตอนนี้
หมายถึงยังไงครับ
อย่า
สีดำอะครับ ส่วนตัวส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแบบ
อ่ะ
กูบอกเลยนะถ้าไอ้พวกเหี้ยนี้เกิดเมื่อ
มีคนเป็นสีดำ
แต่มันก็ไม่ได้เหมือนอยู่แล้วนะครับว่าแบบมันมันมันแยกออกอะครับ
ไหร่ไอ้เหี้ยบอลโดนแน่ไอ้สัตว์ กล้าพูดเลยตี
มันคล้ายๆครับมันคล้ายๆมันคล้ายๆครับ
อันนี้จากกับอันนี้เขาเชียร์สองในบ้านเขาอะ
คล้ายๆ ไม่ค่อยชอบใครมีเครื่องมือสีดำ
ไอ้บอลบ้านที่วิ่งเข้าวิ่งออกเป็นสนามเด็กเล่นเลยอะ
เปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้สีม่วงสีเขียวสีอะไรเยอะแยะมากมายครับเต็มไปหมด
ไม่
โอ้ยพูดเยอะไม่ได้หัวเราะไม่ได้
ผมเปลี่ยนไปหลายรอบแล้วครับสีอะครับเพราะว่า
พูดเจ็บคอ
ตอนนั้นดีกับซาเวจก็อันเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนรอบที่สอง เพราะว่าผมเสียเปลี่ยนค่าสูตรไปหลายรอบแล้วครับ
แล้วตอนนี้เปลี่ยนให้อีกรอบได้ไหมครับสีดำเปลี่ยนออกซะไปผมไม่อยากมีเรื่องพวกคุณ
อ่า
ใช่ไหม
อ่าก็ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมผมผมบอกเลยว่ามันนั่นแหละผมขออนุญาตลุงขออะไรเรียบร้อยแล้วผม คงเปลี่ยนให้ไม่ได้ครับ
เชี่ย
แล้วอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงให้ผมได้บ้างครับให้ผมแบบรู้สึกแบบ ไม่โกรธแค้นพวกคุณนะครับให้ผมโกรธแค้นคุณมากเลยตาตาแดงก่ำเลยตอนเนี้ย
เชี่ย
ว่าไงพี่
โอเคไม่โอเคอย่างแรงเลย
ยังยังไงนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับไม่ได้ยินเสียงเลยคุยอะไรกันนะ
ยังไงนะครับผมเนี่ยผมพูดว่ายังไงนะครับ
ผมถามว่าคุณจะมีมีอะไรแบบทำให้ผมแบบ รู้สึกแบบปล่อยวางกับพวกคุณได้ไหมอะผมมุมออนไม่ได้จริงๆครับ โกรธแค้นโกรธแค้นฝังหุ่นครับ
ไม่แต่ที่ผ่านมาผมก็นั่นแหละแสดงความช่วยเหลือหลายอย่างนะครับแบบเออเป็นมิตรอะแสดงความเป็นมิตรให้หลายอย่างนะครับ
อืม จะรู้ได้ไงว่าคุณจะไม่มากระทืบแบบผมตอนว่าผมอ่อนแออีกรอบอะครับ
ถ้าผมไปผมก็ไปถ้าผมพร้อมอะผมก็เล่นไปแล้วถูกไหมครับ
ผมขออะไรพวกคุณอย่างหนึ่งได้ไหม
ขอขออะไรครับผม
อย่างเดียวเลย แบบว่าบ้านบ้านคุณมันค้าแบบพวกแบบระเบิดอะไรได้อะ เวลาถ้าผมต้องการที่จะค้าผมแบบให้คุณค้าให้ฟรีได้ไหมแบบค้าเยอะๆอะ
คาฟรี
ตามมี story อะ
ถ้าคาคาฟรีอะไม่ได้หรอกมันต้องมีอย่างน้อยสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้แกงอะครับ คือแบบถ้าจ้างคาไปอะ
ก่อนจะมี story ไงก็ก็อย่างนี้ผมผมอยากจะแบบไม่ให้คุณแบบค้าให้ผมฟรีอย่างเงี้ยยังไม่ได้มี story กับใครมันจะเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ไงครับ เงินก็เงินแดงผมถูกไหม เงินแดงผมคุณแค่กดค้าให้
แต่ประเด็นคือเขาก็ต้องโดนระวังโดนอีกแก๊งหนึ่งกระทืบด้วย
ใช่ครับนั่นน่ะแหละครับถ้ามันมันมันก็ต้องโดนนะครับคือคราฟได้แต่มันต้องมีแบบว่าแบบผมไม่ได้เต็มใจช่วยคุณอะไรครับคือมันต้องมันแบบมันมันจ้างคราฟอะแต่ผมก็ไม่ได้เก็บว่าแพงเวอร์อยู่แล้วครับผม
อืม สมมติผมจะให้คุณค้าให้อย่างนี้คุณคิดผมเท่าไหร่อ่ะ
มันเงินแดงขวดละห้าร้อยผมก็อาจจะคิดอ่าถ้ามันตีเป็นเงินเขียวก็อาจจะประมาณสองพันนะครับผมเพราะเงินแดงเทปสามก็คิด
ไม่ไม่ผมมีผมมีเงินแดงให้อยู่แล้วไงหมายถึง
อ่าก็ถ้าถ้าจ่ายเงินแดงก็อาจจะเป็นขวดละเจ็ดร้อยเงี้ยครับ
แทบจะครึ่งครึ่งเลยนะครับเนี่ยฟรีไม่ได้เหรอครับ
ต่อไปดิ ต่อต่อไปดิบอลในโง่
ก็นิดหน่อยอะครับผมมันเดี๋ยวมันหาว่าช่วยเหลือแก๊งอะครับ
มันไม่มีหรอกช่วยเหลือแก๊งเพราะผมยังไม่ได้ได้มี story แต่ผมแค่อยากให้แบบอยากให้มันมีแบบยากัน taser ยาอะไรเงี้ย
ไม่งั้นก็ก็สุดๆก็หกร้อยครับน่าถ้าสุดๆก็หกร้อยครับผม
เวลาเล่นเวลาเล่น airdrop อะ
ไอบอลมันจ้องเล่นมึงอยู่นะเนี่ยไอบอลมึงรู้ไหมเนี่ย
สุดก็หกร้อย
ใช่ใช่ครับผม ถ้าก่อนถ้าก่อนมี story นะครับแต่ถ้าระหว่าง story ก็อาจจะ
เสีย
นั่นแหละครับอาจจะ
แล้วร้านหนึ่งนี่จ่ายจ่ายจ่ายให้ผมไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าผมต้องจ่าย เจ เค อยู่แล้วครับผม เพราะว่าเออลุงก็รับรับปากว่าจะเออจะ อ่านั่นแหละครับจะช่วยเหลือเรื่องไกล่เกลี่ยตอนจบอะครับแล้วก็เห็นพี่สมว่าจะมีอย่างอื่นด้วยผมไม่แน่ใจว่าพี่สมยังไม่ได้คุยรายละเอียดอะครับพี่สมว่าจะคุยตอนหลังจบอีสปอร์ต
ผมมาคุยอีกทีก็ได้ครับเรื่องแรกเงินแดงเรื่อง
ไป ปะไปไปดอกปะไอ้ดอกปะไอ้
ไปไปดอกไป
ถ้าคุณจ่ายเอเคแล้วผมไม่อะไรคุณอยู่แล้ว
ดอกปะไอ้ดอก ไปดอกเดียวไอ้ดอกเดียว
โอเคครับ
ไว้เจอกันแล้วนะครับ
ไปดอกกัน
เจอกันครับ
เรื่องเงินแดงก็เราค่อยคุยกันดีกว่าครับ
ไอเด็กเดินมานี่เด็กเดิน
ได้ได้ได้ครับผม
เงินอะไรอ่ะ
กูยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อแก๊งเลยนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเนี่ยครับ
ทันเหรอ
มีสิทธิ์
ผมผมจะไปเรียกมันได้ยังไงในเมื่อมันจ่ายลุงอยู่อะ
อยู่ไกลจัดเลยนะไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
งั้นเราไปเปลี่ยนแถวแถวนี้ได้ไหมครับ
ลงลงลง
อะ
แล้วทำไมไม่ซ่อมรถวะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยแก๊งแก๊งมันอยู่ใต้ใต้อานัตคนอื่นเนี่ยผมไปเรียกมั่วซั่วผมจะไม่โดนกระทืบเหรอลุง
ไม่โดนมันไม่เกี่ยวมันไก่เกลีย
แต่เมื่อกี้ผมเรียกมันจะไม่ข้ามหัวลุงเหรอครับผมกลัวมันข้ามผมอยู่
ไม่นะเพราะมันไม่มันเกี่ยวกับการไก่เกลี่ยรู้สึกที่กูจำได้ใช่ว่าแจ็คมันไม่เกี่ยวพวกมึงกูไม่ได้ยุ่งกับ story คนอื่น
ใช่ขอขอกล่องซ่อมหน่อยครับสี่หกเก้าสี่หกเก้าขอกล่องซ่อมหน่อย
ไม่มีอ่ะ คือมันเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยเฉยๆสมมติมึงตีเนี่ยมึงเรียกยี่สิบล้านอ่ะกูก็สามารถไปบอกได้ว่า ว่าแบบเอ้ยมึงเรียกอย่างนี้ไม่ได้
เล่นเยอะเกินไป
ใช่ กูไม่เบรก story คนอื่นหรอก จะตีกันก็เรื่องของมึงแต่ตอนจบคือไม่ไม่โดนเยอะ
มันดูติ่มติ่มมาไอ้พวกเนี้ยดูติ่มติ่มเลยไม่รู้
เสียงมันกวนตีนจัดเลยนะไอ้บอลรู้ปะ
มันกลัวพี่มันกลัวมันติ่มอยู่มันไก่อยู่
เว้ย
รถเป็นชุดเลยครับไอ้บอล